สวัสดีค่ะท่านผู้ชม เรามาพบกับช่องเจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ สำหรับกรณีเรื่องการเปิดบัญชีรับเงินบริจาค เพื่อสร้างพญานาคที่บริเวณข้างบ้านของลุงพล ตำบลกกตูม จังหวัดมุกดาหาร ที่ได้มีกระแสข่าวอยู่ในขณะนี้ โดยอุ๊บวิริยะนักปั้นมือทอง ที่ก่อนหน้านี้มีความสนิทสนมกับครอบครัวของลุงพลป้าแตน และช่วงหลังห่างหัน มีการโพสต์ข้อความและไลฟ์เฟซบุ๊ก ประกาศไม่ขอร่วมงานกับลุงพล เนื่องจากมีความไม่สบายใจ ส่วนตัวนั้นอีกทั้งมีเฟซบุ๊กที่ได้ระบุถึงกระแส ที่หมอปลามีการเตือนลุงพล เรื่องการเปิดรับบริจาคห่วงว่า เปิดบัญชีรับบริจาคเงินแล้ว อาจจะเกิดปัญหาตามมาทีหลัง หรือไม่ ส่วนเฟซบุ๊กนั้นระบุว่า หมอปลาน้องน้ำฟ้าของข้า ใครอย่าแตะ เรื่องการขอรับเงินบริจาค สร้างพญานาค หมอปลาได้ขอร้องแล้วว่า ไม่ต้องเปิดรับบริจาค ให้ทำตามกำลังทรัพย์ที่มีอยู่ หมอปลาบอกว่าที่บ้านเขารักษาคนป่วยที่มาอยู่ด้วย เป็นร้อยชีวิต กินฟรีอยู่ฟรีอะไรก็ฟรีหมด เขาไม่เคยรับบริจาค แต่ลุงไม่ฟัง บอกพวก เอฟ ซี ไว้ก่อนเรื่องนี้ ถ้ามีปัญหาห้ามเอาชื่อหมอปลา กับคุณน้ำฟ้าไปยุ่งด้วยเด็ดขาดนะ คนเขาผ่านอะไรมาเยอะ เขาเตือนก็ฟังเขาบ้างสิ คิดแต่จะเอาชนะ เดี๋ยวพังนะจะบอกให้ วันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม อุ๊บวิริยะเปิดเผยว่า เรื่องการเปิดรับเงินบริจาค ตนเองคิดว่าจะต้องมีปัญหาเกิดขึ้นตามมาภายหลัง เพราะมีดาราดังที่เคยประสบปัญหา ในลักษณะนี้ก่อนหน้าหลายลาย โดยทัวร์ลงชาวเน็ตถล่ม เพราะมีบุคคลที่เห็นด้วยและไม่เห็นด้วย เพื่อให้เข้าใจว่าจุดประสงค์ของการรับบริจาคเพื่ออะไร เพื่อเชิงพาณิชย์ หรือเชิงธุรกิจส่วนตัว ซึ่งความเป็นจริงแล้ว เรื่องเปิดรับเงินบริจาค จะต้องไปทำเรื่องให้ชัดเจนและถูกต้อง โดยเฉพาะหากเป็นบุคคลธรรมดา ก็จะเกิดเรื่องบานปลายไปถึงคดีความในอนาคตด้วย และล่าสุดกรณีของลุงพลก็เป็นเรื่องส่วนตัว ตนเองก็ไม่อยากจะยุ่ง และไม่อยากแสดงความคิดเห็นมากนัก ประสบการณ์เท่าที่ผ่านมาและพบเห็น ก็จะมีเสียงถามมาว่าทำเพื่อจุดประสงค์อะไร โปร่งใสไหม ทำเพื่อตัวเองหรือไม่ ก็จะกลายเป็นกระแส และมีผู้คนจับจ้อง และอาจเกิดดราม่าตามมาภายหลังเช่นกัน ส่วนกรณีเรื่องการทะเลาะกับลุงพลนั้น สำหรับตนเองอยากชี้แจงว่า ขอจากกันด้วยดี เนื่องจากทำงานร่วมกันแล้ว ไม่แฮปปี้ทั้งสองฝ่าย ก็คงต้องยกเลิกในการทำงานร่วมกัน ต่างคนต่างอยู่จะดีกว่า เพราะเรื่องที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องละเอียดอ่อน จึงไม่ขอลงรายละเอียดมาก ลุงพลเปิดเผยว่าที่เปิดบัญชีเอง เพราะมีความจำเป็นเรื่องดังกล่าวเป็นความเชื่อของส่วนบุคคล หากไม่เชื่อก็ไม่ได้บังคับ หากเชื่อ อยากร่วมบุญ ก็เชิญได้เลย การรับเงินสร้างบริจาคพญานาคนั้น ก็เป็นความเชื่อความศรัทธาของส่วนบุคคล เจตนาที่ตนเองเปิดบัญชี เพราะต้องการทำเพื่อความต้องการของปู่พญานาค ที่มีจุดประสงค์ต้องการร่วมบุญ ตนจึงมีความจำเป็นเพื่อสร้างสรีระ สังขารของท่านปู่พญานาคขึ้นมา โดยหากมีคนบริจาคร่วมเข้ามาสร้างทำบุญ โอนผ่านบัญชียูทูบเบอร์ได้ที่บ้าน มีมากกว่าสิบช่อง ซึ่งเกรงว่าจะไม่สามารถตรวจสอบได้ว่า เงินที่ถูกส่งโอนมา ส่งตรงถึงตนหรือไม่ จึงมีความจำเป็นต้องเปิดบัญชีด้วยตัวเอง เพื่อความปลอดภัย และเงินที่คนเข้ามาบริจาค มาร่วมทำบุญในครั้งนี้ ตนจึงอยากชี้แจง ให้สังคมทราบ หากกรณีผู้บริจาคอยากเข้ามาตรวจสอบ สมุดบัญชี เพื่อความโปร่งใส ตนเองก็ยืนยันว่า สามารถตรวจสอบบัญชีที่รับโอนเงินได้ เพราะตนเองเปิดบัญชีที่ธนาคารออมสิน เช็คยอดเงินได้ตลอดเวลา ส่วนการเปิดบัญชีของตนในครั้งนี้ อาจจะมีคนเห็นด้วยและไม่เห็นด้วย ตนมองว่าความศรัทธาและความเชื่อ ของแต่ละบุคคลไม่สามารถที่จะก้าวล่วงได้ ทั้งนี้ตนยินดีเสมือนว่า เป็นการต่อดวงต่อชะตา ของบุคคลที่มีความเชื่อ เพื่อได้มาร่วมบุญกัน ครั้งนี้ไม่ได้เป็นการเปิดรับบริจาค แต่เป็นการร่วมสมทบทุน ร่วมสร้างบุญกันมากกว่า ทนายรัชพลศิริสาคร ที่ปรึกษาด้านทนายความเปิดเผยว่า การขอเปิดรับบริจาคเงินทางเฟซบุ๊ก หรือช่องทางออนไลน์ ยกตัวอย่างเช่นคดีพี่ขาว สองพันสิบแปด ซึ่งอัยการก็สั่งไม่ฟ้อง หมายความว่าการเปิดรับบริจาคทางออนไลน์สามารถทำได้ แต่เงินที่รับบริจาคมาจะต้องนำไปใช้ให้ถูก วัตถุประสงค์ เช่น รับบริจาคมาเพื่อการหนึ่ง แต่นำไปใช้อีกการหนึ่ง ก็จะเข้าข่ายฉ้อโกงประชาชน พรบคอม และคดีความผิด การฟอกเงิน นอกจากนั้น การใช้บัญชีรับบริจาค จะมีความโปร่งใส ก็ควรสามารถ ชี้แจงกับผู้ที่รับบริจาคได้ เช่น หากสมมุติรับบริจาคมาในช่วงวันที่หนึ่งถึงสามสิบพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในช่วงที่เราเปิดรับบริจาคก็ไม่ควรถอนไปใช้ในเรื่องส่วนตัว อีกทั้งต้องมีความโปร่งใส สามารถให้คนตรวจสอบได้ว่า รับบริจาคมาเท่าไหร่แล้ว ถอนเงินไปเท่าไหร่ เสมือนวัตถุประสงค์ที่ชัดเจน อีกทั้งไม่ควรใช้บัญชีส่วนตัว แต่ควรเปิดบัญชีใหม่เพื่อความโปร่งใสด้วย และล่าสุดมีชาวโซเชียลท่านหนึ่งได้โพสต์ลงในเฟซบุ๊กโดยมีข้อความว่า แม่เขียวได้เดินทางไปหาทนายแล้ว ทำไมลูกตายได้หกเดือนล่ะ ไม่เห็นดิ้นรนขนาดนี้เลย แม่ผู้สูญเสียมันชักจะบ้า ขึ้นแล้วนับวันมาโกรธเด็ก ใช้คำว่าสูญเสียบ่อยๆอีกหน่อย มันก็จะเกิดขึ้นตามปาก สูญเสียครั้งที่แล้วว่าหนัก อยู่นะแต่ไม่เห็นแคร์ ที่จะไปตามหาคดีของน้องเลย แต่ตอนนี้คิดได้ยังไง จะเที่ยวไปฟ้องเด็ก ขายผ้าไม่พอใช้เหรอคะ แจ้งไว้ให้ทราบกันทั่วหน้า ใครที่พูดไม่เพราะไปเรียกแต๊ด ว่าบักมีความผิดทางกฎหมาย โดนฟ้องนะ ระวังกันไว้นะ เดี๋ยวจะโดนฟ้อง ระวังกันด้วยนะ อย่าฟ้องเลยนะนะแต๊ด เรายังไม่เคยเรียกบักแต่สองร้อยเลย หลังจากโพสต์นี้ได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า อุ๊ย กลัวแล้ว แม่เป็นผู้สูญเสียนะ ขอทานเงินจะไปซื้อ ไอโฟน ค่ะ แม่เป็นผู้สูญเสียนะ ขอทานข้าว ข้าวเปลือกหน่อยค่ะ แม่เป็นผู้สูญเสียนะ ขอทนายฟรีหน่อยค่ะ ข้างบ้านมีแม่จังไรอยู่คนหนึ่ง ลูกตายไม่เสียเงินสักบาท เพราะขอทานมาได้เยอะอยู่ เจตนาคนที่ให้เขาคงอยากทำบุญให้น้อง แต่เราไม่เคยเห็นเรื่องราวแบบนั้นเลย เช่น สมทบเงินรางวัลนำจับ ใช้เป็นค่าใช้จ่าย ค่าวิ่งเต้น คดีน้องร้องกองปราบ ดี เอส ไอ เป็นต้น แม่เขียว ฮ่าฮ่าฮ่า คนข้างบ้านของเราเอง โซเชียลอีกท่านหนึ่งก็แสดงความคิดเห็นบอกว่า งั้นใช้คำว่าท่านแทนก็แล้วกัน ฮ่าฮ่าฮ่า